นี่ก็มาฝากภาษาเหนือวันละคำนะจ๊ะ วันนี้เป็นคำที่เออ ถ้าเราพูดแล้วเรานำไปผสมกับคำอื่นนะเพื่อนๆจ๋านะ ก็จะมีความหมายที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะ วันนี้หน่อยจะคุยภาษาเหนือก็คือคำว่ากันนะเจ้ากันก็สะกดด้วยกอไก่ไม้หันอากาศไม้โทนะคะนอหนูนะ ถ้ากรณีอย่างเอ่อเราจะไปทำ อย่างเช่นอ่าการถ้าถามว่าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ตรงกับคำว่าคั้นก็ได้นะ เหมือนอย่างคั้นกะทิอย่างเงี้ยคนเมืองบางทีบอกว่าคั้นกะทินะ หรือแม้กระทั่งอย่างบางทีเนี่ยอาการที่เราไปขยำขยำนะอย่างเราจะทำอาหารเราอาจจะไปขยำนะหรือว่าบี้บี้อย่างเงี้ยนะ คนเหนือเขาก็จะเรียกว่ากันนะเจ้า แต่ถ้าเรานำไปใช้นะคะกับการทำงานเนี่ยนะคะหรือว่าการทำกิจกรรมอย่างอื่น คำคำนี้มันจะแปลเป็นการพยายามนะคะการพยายาม หรือหมายถึงการ เขาเรียกอะไรอ่ะการตั้งใจการพยายามความเพียรนะ เหมือนอย่างคนเขาทำงานนะ บางทีงานวันนี้ที่เราทำใช่ไหมคะมันจวนหรือว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะเพื่อนจ๋ามันเหลืออีกนิดเดียวอย่างเงี้ยเราก็ขี้เกียจมาต่อในวันพรุ่งนี้นะ บางทีเขาก็บอกว่าการทำให้แล้วเหี่ยการทำงานให้แล้วเหี่ยหมายถึงว่าเราก็พยายามหรือเพิ่มนะเพิ่มเวลานะคะ ก็คือทำให้มันจบจบไปซะนะอาจจะค่ำจะมืดนะคำว่ากันก็จะไปหมายถึงคำว่าพยายามแม้แต่บางครั้งนะการที่เราไปพูดเนี่ยไปชักจูงใครนะเหมือนอย่างเราอาจจะไปพูดให้เพื่อนเรา ให้เขาเข้าใจเนี่ยนะบางทีเนี่ยความเข้าใจนะเขาเข้าใจไม่เข้าใจเรานะเขาก็จะมีการพูดว่ากันอู้ขนาดกว่าจะเข้าใจหมายถึงต้องพยายามนะ พยายามหรือว่ามีความเพียรนั่นเองนะและนอกจากนี้คำว่าความพยายามเนี่ยบางทีเนี่ยคำว่าการในการทำงานการพูดหรือการทำต่างๆเนี่ยสามารถนะคำเมืองเหนือเนี่ยจะใช้แทนได้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเต็งนั่นเองนะ อย่างบางทีงานที่เราตั้งใจทำแล้วเราพยายามอยากให้มันเสร็จเร็วๆอยากเสร็จวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเต็งเอาให้แล้วเต็งทำให้แล้วหมายถึงว่าเราพยายามทำให้เสร็จนะ ก็คือการกระตือรือร้นการพยายามหรือความเพียรนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราไปทำอะไรเนี่ยอย่างเช่นแม้แต่คำพูดอย่างเงี้ยนะเขาเคยบอกว่าเต็งอู้กว่าจะเข้าใจหมายถึงว่ากันอู้กว่าจะเข้าใจเต็งอู้กว่าจะเข้าใจหมายถึงว่า ต้องมีความพยายามอธิบายมากๆนะคนคนนั้นถึงจะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนะ คำว่ากันเนี่ยหมายถึงคั้นก็ได้หมายถึงความเพียรความพยายามก็ได้นะและถ้ากรณีเป็นความเพียรความพยายามความมานะเนี่ยจะใช้ภาษาเหนืออีกคำหนึ่งแทนก็คือคำว่าเต็งนั่นเองนะ คำว่าเต็งเดี๋ยวสะกดยังไงหน่อยก็จะ เขียนพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากภาษาเหนือวันละคำไว้อีกหนึ่งคำนะคะ คำว่ากั๋นนะคะ หรือมีคำแทนในบางครั้งก็คือคำว่าเต็งนั่นเองนะเจ้า บอกว่าจะเป็นกั๋น จะเป็นเต็ง หมายถึงการพยายามนะ การมุ่งมั่น การพยายาม การพากเพียรนะ แต่คำว่ากั๋นเนี่ยก็หมายถึงใช้คำว่าคั้นตรงกับภาษาไทยก็ได้นะ อย่างบางทีเขาบอกว่าบีบคั้นอย่างเงี้ย บีบคั้น บีบคั้นก็หมายถึงว่ากดดันนะ คนเหนือเขาก็จะใช้นะคำว่ากั๋น กั๋น กั๋น หื้อบอกหื้อได้ กั๋น หื้ออู้หื้อได้อะ อันนี้ก็ฝากไว้อีกคำหนึ่งนะจ๊ะ นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ เป็นการเผยแพร่นะคะ ภาษาเหนือ ภาษาถิ่น ภาษาล้านนา แล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานนะคะ เยาวชนรุ่นหลังนะคะ วันนี้ใครเข้ามาชมคลิปจนจบก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ